ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องผู้รักการเกษตรพี่น้องผู้ที่ทําการเกษตรเพื่อให้ได้ผลผลิตที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยผลผลิตที่เต็มคุณค่าวันนี้มิสเศอร์เกษตรยั่งยืนยังปักหลักอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกดโดยเฉพาะที่อําเภอขุนหารเพื่อที่จะมาดูทุเรียนภูเขาไฟที่พี่น้องเกษตรกรปลูกอยู่ที่นี่ อาจารย์ครับผมพาจย์เลาะที่ศรีสเกียกี่ส่วนแล้วทุเรียนจําได้ไหมครับอูนับได้ก็ประมาณสักสี่ส่าห้าสวนแหละครับครับผมยังไม่หมดครับผมยังจะมีอีกนะครับในคิวต่อไปแต่คิวนี้เราก็อยู่ที่ขุนหารนะครับเจอกับเมื่อกี้อะไรนะมิสเตอร์พ่อใหญ่ดื้อพ่อใหญ่ดื้อนะครับกัอากงับอาจารย์ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับครับทำไมถึงได้นามอย่างนั้นนามจริงของของมิสเตอร์พ่อใหญ่ดื้อคืออะไรครับก็คำสิงอินหงสาบ้านชั้บันไดหมู่สิบตำบลบักดองอำเภอขุนหาร จังหวัดศรีสะเกดครับตะเฮานี้ละครับผมบถามตรงๆเลยครับว่าพ่อรู้จักได้อย่างไรหัวจักตะตะเป็ดตะเป็ดเป็ดนี่ล่ละครับ,รบเป็ดจำกี่เล็กมาฟูฟามานั่นเขาแนะนําพ่อ,อยังไงปรากฏแนะนําว่ามันงามมันยังสีหน้าใสสีเข้าไปแล้วเขาขอรับประกันเลยดิ oh. เอาขอับประกันเลยถ้าสามวันนี้ถ้ามันโบเปลี่ยนสีกะคือโบตรงเาขาเสียเอาขึ้นหน้านี่ ตัวนี้บ่ต้องเสียเงินเลยสามวันนี้ตอนนั้นใบเรามีปัญหาอะไรครับปัญหาเรื่องมันบ่วง่ามนี้มันจะเป็นแดงแดงเป็นเหลืองเหลืองยิ่งสีน้ำเป็นมันบ่สมบูรณ์ว่าไงมบ่สมบูรณ์ครับตอนนี้ทุเรียนที่พ่อปลูกเนี่ยมันพันอะไรครับมอนทองปลูกทั้งหมดกี่ไร่ครับมองนี้มองมองนีสิบห้าไร่สามร้อยสิบต้นสามร้อยสิบต้นครับสามร้อยสิบต้นอายุทุเรียนกี่ปีครับหกปีมัแล้วมันมีทุเรียนหกปีเนี่ยทั้งหมดเลยเหรอครับหรือว่ามันมีการที่เรา มันมีซ่อมอยู่ประมาณแปดสิบต้นนี่แหละแปดสิบต้นอ๋อมันมีซ่อมเพราะอะไรเขาถึงต้องซ่อมครับมันมันตายมันบวงามเลยมันวกขืนเลยมันตายเพราะอย่างโมโหว่ามันทาพ่อรู้จักเนี่ยตอนที่เขามาแนะนําเนี่ยกี่วันกี่เดือนกี่ปีมาแล้วครับประมาณเอาเอาหลังปีใหม่ขึ้นด้วยผลจะหลังปีใหม่ของปีหกสามทุเรียนของเราที่เนี่ยครับอายุก็ประมาณสักน่าจะห้าปีนะห้าปีห้าปีครับห้าปีตอนห้าปีนั้นพอที่รู้จักนะ ทุเรียนของเราเนี่ยมันขายได้หรือยังตอนนั้นขายได้แล้วขายได้แล้วขายไปแล้วครับเก็บแล้วเก็บไปแล้วเก็บไปแล้วแล้วตอนนั้นต้นมันเป็นยังไงครับต้นมันจะโสรโชมครับเหลืองใบมันจะเหลืองจะเป็นอียังเป็นการถูบมันเป็นการถูบหลายก็เลยสื่อน้ําเขาตอนแรกได้มากวดเดียวบางสิ่งละอย่างมาชุดนี้นะดนมาชุดนี้ล่ะชุดนี้หมายคู่หูนี่นะครับเขาห้มาสามวันเขาบอกจะหูผนเลยเอามาสีสนามพันลิตรจีบบัดแบบเปียกเลยเด้ ทั้งไร่นี่ใช้น้ําพันลิตรเท่าน,นั้นเองแหะครับทั้งหสิบห้าไร่เนี่ยครับส 1, ิบห้าไร่เน,นี่ยใซ่ดาพันลิตรพันลิตรต่อนี่หนึ่งชุดเมนและหลังจากที่เขาพูดจริงไหมครับว่าสามวันแมนนี่เป็นความเขาอีีตวนควมจริงเลยตัวนี้มันจะเขี้ยวขึ้นมาหเห็นเลยสามมือถึงเจ็ดหมื่นสีน้ำมันจะเขี้ยวหยอดมันจะออกบานนี่ยอดมันจะออกขับออกหยอดออกหยอดดีได้หน่ว่าขับออกหยอดดีออกยอดดีตอนนั้นเขาให้พ่น,พนเจ็ดหมื่นพ่นทีหนึ่งเจ็ดหมื่นพ่นครั้งหนึ่งก็บานครั้งหนึ่งนะ สั่งมาลังหนึ่งแบบนี้ก็มาสิบเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นมันก็ฝืนหนึ่งสีนะมันจะงามขึ้นเห็นเห็นตาเห็นท่านตาเลยด้ปีที่ห้าที่พ่อเก็บเกี่ยวผลผลิตนะไอตอนที่ต้นตายแปดสิบต้นนั่นอ่ะไม่เกี่ยวแล้วใช่ไหมมันมันไม่ได้บ่อบอบ่อบอบ่เด็กอกก็เหลือสองร้อยสิบต้นหมดถึงตอนตอนมันออกลูกนี่ประมาณร้อยต้นร้อยต้นประมาณร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบนี่แหละพ่อได้ผลผลิตเท่าไหร่ผลมันออกมาเลยประมาณเจ็ดตันในเจ็ดตันนั่นแหละ เจ็ดตันครับตัวน้นกิโลแล้วเท่าไหร่ครับข้ให้เก้าสิบห้าบาทกิโลหนึ่งถือว่าเราต่ําไปไหมหรือยังไงครับต่ำต่ำผลอะไรเขาถึงให้ราคาเราต่ําอย่างนั้นครับลูกมันบวงามมัเป็นสงสีเลยเลยครับครับบิดบิดเบี้ยวเบี่ยวเป็นมันเป็นแขไรหนะาเยถือว่าเปนามนั่นคืออดีตของเราอดีตครับม่ห้าปีที่แล้วครับแต่นี่เข้าปีที่หกผมว่าจะให้มันงามงาเนี่ยหน้าปีนี้ครับผมแต่ซ้ำนี้มันก็ดีแล้วมันโวลนหนึ่งสีนะมันแบบสีว่ามัน้อยมันอยู่หางแงมันนกย่่ะร ขนาดเนี้ยมันติดดอกออกผลกี่ต้นครับสองร้อยสิบต้นเนี้ยที่อายุหกปีเนี่ยมัดเลยทั้งสองร้อยสิบต้นเลยสองร้อยสิบต้นออกมัดเลยแล้วก็พ่อถือว่าพอใจไหมครับพอใจครับพอใจนั้นบางนี่เด้บางนี่ลรภาพมันพอใจโคตดีเขาอีรีอยู่ครับดีของเขาอีดีเีเขาอีรีนะครับพ่อครับพ่อครับพ่อคิดว่าจะไว้สักกี่ลูกกี่ผลกันครับกประมาณหกสิบ ห้าสิบหกสิบนี่แหละดูจากสายตาน่าจะอยู่ประมาณสักห้าสิบขึ้นห้าสิบขึ้นประมาณห้าสิบห้าสิบขึ้นได้เดั๋น้ำพ่อก็จะไว้ประมาณห้าสิบลูกนะครับต่อต้นครับวิธีพ่นของพ่อพ่นยังไงครับพ่นเปียกเลยทั้งตนพ่นที่ั้งหลอกทั้งในทั้งในแล้วก็ทั้งใบทั้งยังผลไปนํากันเลยข้างนอกด้วยครับล้วงข้างในด้วยครับทั้งในทั้งในด้วยก็เียดที่ดินดีดียาญยาก็งามเลยเมื่อมันร่นลงมาญย่น่ะเสียดินด้วย คือพอดีดินน้ำฉีดต้องหักมันสีนะต้นแล้วก็ลงดินด้วยฉีดต้องพ่นครับอ๋อตามโคนด้วยนะครับตามโคนน้ำตามโคนด้วยดีนะตัวนี้ดีดีเลยดีไหมครับดีดินมันจะดูรู้สึกว่าแมนโป่งขึ้นหักมันคือมันคือสิ่สมบูรณ์ขึ้นจนึ่งสนะหักมันหลากมันฟูขึ้นมาหลักมันสิฟูขึ้นมามันคือสมบูรณ์น้ำและหญ้าก็เกิดขึ้นเพราะว่าหญ้าก็งามพ่อหญ้าคืองามเพราะว่าเขาก็ได้ได้กินอาหารด้วยนะครับเราก็ถือว่าดินก็ดี ครับลากทุเรียนก็เดินดีแม่นแม่นแม่นตัวนี้ดีดีดีวงเขาอีหลีพ่อบอกความมั่นใจนี้ต่อคู่หูให้กับพี่น้องเกษตรที่ปลูกทุเรียนเหมือนกับคุณพ่อเลยครับพ่อชับเรียนเช่นครับห้องขับหันมาใส่ตัวนี้มันมันจะดีกว่ามวนเคมีก็ดีอยู่แต่ว่าผมว่าสูตัวนี้ถือว่าดีดีดีที่สุดแล้วดีดีตัวนี้หางเงี้ยมัิจโบโรน่วยกับบโรนเนยใบก็จะงามขึ้น ขนาดหดหนำบ่ได้หดหนำไรเลยนี่ผมหดหน่อยหน่อยหนึ่งเี่หดนํำหดน้ำสิบนาทีก็เว้นมือมือเว้นมืออยงนีนะตัวนี้มันก็มีส่วนหลนะตัวนี้นะมีส่วนหลงามงามงามของเขาดีดีตัวนี้สุดยอดเลยบอกยังไงลงทุนไปสามหมื่นจากเดินไมสามวันนี่ประมาณสามหมื่นนี่เหลืออยู่สามขวดครับเหลืออยู่สามขวดจิได้สร้างพดีนี้แล้วนี่ครับทีได้สร้างอีกเยอะครับผมนั่นคือความมั่นใจ ครับมันใจดีตัวนี้มันใจดีพ่อคําสิงเมื่อเห็นผลจริงก็อยากจะบอกผู้ที่กําลังเรียกว่าดําน้ําทําการเกษตรครับบอกครับครับพอโผล่ขึ้นมาปุ๊บก็ไม่รู้ละต้นหมากลากไม้เราก็แทบจะสูญเสียเงินรายได้ที่ควรจะได้รับไปเพรา่าถูกไหมครับณวันนี้เมื่อรู้ว่าทิศทางของการเกษตรนั้นเป็นเรื่องง่ายๆท่านไม่ต้องคิดซับซ้อนครับมีคู่หูมาัจจันยร์นะครับคู่นี้เท่านั้นครับใส่ใส่ไม่หลดครับพี่น้อง เริ่มเริ่มปลูกนี่แห้งดีของผมในสองสองปีก็บกเดือนทั้งในยี่สิบไร่อ๋อมีทั้งในอีกครับยี่สิบไร่ทั้งในสองปีกับหกเดือนหกเดือนเป็นเป็นเป็นดอกเหรอกี่ต้นครับหกสามร้อยหกสิบทั้งในสามร้อยหกสิบต้นครับสองปีหกเดือนสองสองปีหกเดือนขนาดนี้ครับผมก็ใช้อันนี้แหละใช้อันนี้ครับใส่มันนี่เดี๋ยวปีกัวตัวนึงพร้อมกันนี่แหละ พร้อมกันวนี้พร้อมกับตัวนี้พร้อมกับตัวนี้ใช้มาปีกว่าครับปีกว่าสองปีหกเดือนครับออกดอกแล้วออกดอกปีนี้ออกดอกแล้วปีนี้ออกดอกแล้วต่วโบอาบอเอาอะนะครับโบเอาออกดอกอีรี้ะครับโมมันบอกเรียนได้นี่กี่ร้อยต้นนะตรงนั้นนะฮะสามร้อยหกสิบสามร้อยหกสิบต้นนะครับข่าคำสิงยังมีอยู่อีกแปลงหนึ่งสองปีหกเดือนสองปีหกเดือนสามร้อยหกสิบต้นแต่ขนาดนี้คุณพ่อใช้มาหนึ่งปีออกดอกแล้วจะให้เห็นว่านี่คือการยืนยัน จากพ่อคำสิงนะครับที่ได้ดูแลทุเรียนภูเขาไฟในจังหวัดศรีสะเกดแห่งนี้นะครับวันนี้ถือว่าได้ประโยชน์อย่างสูงสุดเลยนะครับที่เรียกว่าพ่อคำสิงนะครับแห่งศรีสะเกดแห่งนี้ที่ดินที่ปลูกมา6ปีแล้วก็มี2ปีครึ่งอีกนะครับท่านได้ทําการเกษตรมาด้วยที่ตอนแรกไม่รู้เรื่องแต่พอรู้จักแล้วผูกใจมัดใจพ่อคำสิงได้คู่หูเลยวันนี้ต้องขอขอบคุณพ่อคำสิงมากอย่างสุดครับผมขอบคุณครับครับสวัสดีครับ และก็ขออนุญาตบอกพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศไทยว่านี่คือหนึ่งตัวอย่างที่ทำแล้วเห็นผลจริงและที่สำคัญลดต้นทุนเพิ่มผลผล,ผลิตพิชิตเงินหลายร้อยล้านครับและขอ,อบอกว่าใช้ดีใช้แล้วรวยนะครับช่วยปลดหนี้ด้วยวันนี้ผมทั้งสามขออนุญาตลาพี่น้องเกษตรไปก่อนโอกาสหน้าจะไปดูและไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรทั่วไทยนวัตกรรมใหม่ๆอย่างนี้ยินดีครับไปตามหาทุกท่านครับวันนี้ บายบายลาสวัสดีครับสวัสดีครับ,รบสวัสดีครับเัวพันใช่ลราดีใชล่ชลราด้วย,ช,วยช่วยป่ดยนี้